อยู่ครับผม ปลาอะไรวะ อยู่ครับผม อืมอยู่สิครับผมโอ้ย โอ้โห อือหือกดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย กราบสวัสดีนะครับคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่องติ๊กฟิชชิ่งกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็พามาตกปลายังไม้ อ่าเป็นบ่อส่วนตัวผมนะฮะวันนี้ก็มานั่งชิงหลิวเพลินๆนะครับผม ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อหน้าดินธรรมดานะฮะ ก็ชิงหลิววันนี้ก็ระยะ สามจุดหก นะครับผม ตกเป็นแบบไม้ตายนะครับผม ตะขอก็เป็น เป็นชินุเบอร์เบอร์หนึ่งนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวเราลองมา วัดระดับน้ำก่อนนะครับผม ตอนนี้น้ำขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผมเพราะฝนตกเติมน้ำ ที่บ่อขึ้นไปนะฮะ ลมค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ระดับน้ำแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองตกกันดูดีกว่านะฮะ ปลาก็ค่อนข้างไซส์ก็ โตพอใช้ได้นะครับผม อาจจะมองไม่เห็นทุ่นนะครับผม อยู่ครับผม สู้นะครับผมดูดู ปลานิลไซส์โตหน่อยก็จะมันหน่อยนะครับผม นี่ครับผม ไซส์สวยแล้วฮะตอนนี้ เข้าปากล่างนะครับผม พอได้มันมือนะฮะ เช็คไซส์ปลาด้วยนะฮะว่าไซส์ขนาดไหนแล้ว อยู่ครับผม แรงดีมากนะครับผมดู มาแล้วครับนั่นไงไม่ยอมนะ เข้าปากบนนะอันนี้ ผมเองก็ดูทุ่นไม่เก่งนะฮะแต่ก็พอตกได้นะครับผม อยู่ครับผม ปลานิลนะฮะ ตัวนี้ผอมไปหน่อยนะอ้าวหลุดพอดี อยู่ครับผม ปลาอะไรวะ น่าจะปลานิลนะแรงเยอะมากนะฮะดูดิดูดิ วิ่งดีมากฮะไม่ยอมนะครับผม ดูปลายคันฮะ อ๋อปลานิลนะครับผม มีไซส์มาหน่อยนะฮะ รอจนหมดแรงนะครับผม อืม ออกอย่างเดียวนะฮะ ปล่อยเล่นไปนะ มันนะครับผมแบบนี้ ดูกดอย่างเดียวเลยฮะตัวนี้แรงดีมาก นี่ฮะนี่แหละ ยอมยัง ยังไม่ยอมนะครับผม ชิงหลิวตอนเยื่อปลานะฮะมันก็อย่างนี้นะครับผม ถ้าเป็นใหญ่ๆไซส์เป็นโลๆนะผมว่ามันมากเลย อันนี้ปลาที่มันยังไม่เคยโดนเบ็ดนะมันก็จะมีแรงหน่อยนะฮะ มานี่แล้ว แต่ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับผมแต่ตัวนี้แรงดีมากเลย ไซส์ประมาณสามตัวโลนะฮะ เข้าปากบนนะครับผม ตัวนี้กิน ดึงทุ่นจมเลยนะฮะ ตอกตอกตอกแล้วก็ดึงจมเลย อยู่ครับผม ตัวนี้มีไซส์ไหม วิ่งครับผมแหมปลานิล ไม่เจอไซส์ใหญ่นะฮะเจอไซส์ประมาณนี้นะ ไซส์สักสองกิโลกว่ามันก็มีนะฮะ แต่ไม่เจอนะครับผม อ่าหลุดพอดีนะครับ อยู่ครับผมโหลงไปกินเลยเพิ่งเช็ดกล้องตะกี้นะฮะ ลากทุ่นเอียงเลยนะครับผม ปลานิลนะฮะ ก็เป็นปลารับแขกนะฮะ สำหรับบ่อนะฮะ บ่อนี้ไม่ได้เปิดตกนะครับผม แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะฮะ มันต้องมีเวลาจริงๆอ่ะ ถึงจะมีเวลาดูบ่อนะนี่ไซส์โอเคครับผม เกี่ยวปากบนนะฮะ กินนะครับผมกินแล้ว อืมอยู่สิครับผมโอ้ย โอ้โห อือหือกดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปลาอะไรวะ ปลานิลมะเนี่ย โอ้แรงดีแรงดี โอ้ไซส์สวยอะตัวนี้ อือหือ มันแน่ โอเคโอเค เรื่อยๆครับผม สถานนะผมอือหือ มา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  อืม ไม่ยอมนะฮะ ปล่อยเล่นไป รอเขาหมดแรงนะค่อยว่ากัน มามา มายอม อืม ใส่สวยครับผมตัวนี้ แรงดีครับผม เกี่ยวกับขอบปากเองนะฮะ อยู่ครับผม ปลานิลนะ อืม แรงดีครับผม ไม่ยอมนะครับผม อืมแรงมีหลายก๊อกเหลือเกินนะ มาแล้วครับผม ตัวนี้มีไซส์หน่อยนะครับผม อ่าแต่สวยอยู่นะ อืม ใส่ใช้ได้นะครับผม เกี่ยวนิดเดียวเอง เพื่อนได้ชมกันนะครับผม อยู่ครับผม แรงดีอยู่ครับผมยังไม่ยอมนะ กดกดเข้าไปกดเข้าไป แรงดีฮะ ยังไม่เห็นตัวนะว่าปลาอะไรนะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นปลานิลหรือเปล่า ปลานิลนะผม แรงดีจริงเลย ตัวก็ไม่ใหญ่ฮะแต่แรงดีนะฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นการเช็คไซส์ปลานะแล้วก็ทำคลิปให้นะนะเพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ ก็จะเป็นคลิป ตกชิงหลิวบ้างนะครับผมช่วงนี้ ก็อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดแชร์ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผม กราบสวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ